จากผู้เข้าแข่งขันกว่า 200 ทีม และนี่คือสุดยอดนักดนตรี 15 ทีมสุดท้าย Steel Steel Century Band White Rose Havada เจมส์ดาต้า สมบูรณ์แบนด์ บุญชู ฮัทนติปาชยานุพร Number 23 The ข้าวนึ่งแบน ไลเส้น ทองกวาว แบ็คฟิลเลต ฟอร์ไลท์ อมตะ
จุดประสงค์ในการจัดงานของChang Iconic Contest นะฮะก็เราต้องการให้เป็นเวทีที่น้องๆเนี่ยได้มาโชว์ความสามารถมาโชว์มันกันอย่างเต็มที่ เพราะว่า อย่างที่เวทีทั่วไปเนี่ยน้องๆจะต้องมีอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง แต่อันเนี้ยเรามีคอนเซ็ปต์ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นเลย ให้ได้มาโชว์เพลง โชว์ทุกอย่างทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำทำตามฝันตัวเองแบบสะใจกับชีวิตที่เลือกเอง
พวกเราสมบูรณ์แบนด์ก็ยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ พวกเราเซลซิล
ช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับ
ก็ขอฝากวงฮาวาด้าไว้ด้วยนะครับ จากเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ
เราวง Century Band ครับ ยังไงก็ตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
นี่ผมวงแบ็คเซเลนนะครับผมมาช่วยลุ้นมาช่วยเชียร์กันนะครับ
ฝากโหวตฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมได้นะครับ
วันชู
ขอฝากผมมาด้วยนะครับ เจมส์ดาต้าผมวงอมตะครับจะทำเต็มที่ครับวันเสาร์นี้ช่วยเชียร์ด้วยครับ
เป็นกำลังใจกับพวกเราเยอะๆนะครับผมข้าวหนึ่งแบน
ลติปัชญานุพรนะครับ สนใจอยากมาลองเชียร์เพื่อนๆหรือขอเชิญชวนครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราขอไลค์ครับ
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้วงพวกเรา Number 23 ครับ
พวกเราไว้เลยครับ
ไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
งานนี้พวกเราตั้งใจกันมากครับ
ไลเซน
นักดนตรีที่มีจิตวิญญาณเดียวกัน ใครจะเป็น 8 ทีมสุดท้ายของ Chang Iconic Contest